สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับเรานะคะ กับ Channel Punchy Smilely เย้ ก็ห่างหายกันไปนานนะคะ เพราะว่าไปค่ายลูกเสือมานะคะ ก็เพิ่งกลับมาได้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้อาบน้ำอะไรก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ ตอนนี้มีมาสามพัสดุเลยนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ทั้งสามวันนะคะ ก็จะมาแกะสองซองนี้กันก่อน แล้วก็อีกกล่องหนึ่งจะแกะคลิปหน้านะคะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันก่อนเลยค่ะ โอเคค่ะ คนอันนี้ก็ส่งมาจากคุณจ๋านะคะ ผ่านสำแดง ใช่ โอเค ส่งมาให้แบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ค่าส่ง สามสิบเจ็ด บาทนะคะ โอเค แล้วก็ข้างหลังติด deco tape มา แล้วก็เขียนว่ารีวิวให้ด้วยนะคะ YouTube Disney underscore Squishy นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปตัดกันเลยค่ะ วิ่งกรรไกรค่ะ มาตัดกัน ตัดด้านนี้ดีกว่า รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีของ โอเค ได้แล้วค่ะ มาดูกัน อะ อู้ อะไรเอ่ย หุย อะไรอะ เป็นสีขาวๆ โอเค หมดแล้วค่ะ มาดูกันนะ นี่น่าจะเป็นโนนนะคะ ฮึบฮึบ อ้า มันขาด อืม โอเคค่ะ น้องเขาเขียนมาว่าพี่พันธ์คะ หนูส่งเงินมาให้ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวทีหลังจะอุดหนุนอีกนะคะ พี่พันธ์อย่าลืมมาอุดหนุนหนูนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ผ้าห่มลายการ์ตูน หรือผ้าขนหนูก็มีค่ะ ไอ ดี ฝากบอกคนอื่นมาอุดหนุนหนูด้วยนะคะ เลิฟพี่พันธ์ โอเค ก็ฝากไปอุดหนุนน้องเขาด้วยนะคะ ก็ ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของอันนี้กัน เขาห่อผ้ามาให้ <laughs> นี่ผ้า ก็จะเป็นเงินนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราส่งของให้นะ
ก็จะมาค่ะ
ตัดเป็นพัสดุต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้ก็มาจาก คนนี้เลยนะคะ นี่ คุณพิชยาพันธ์นะคะ ส่งมาให้แบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ค่าส่ง สามสิบเจ็ด บาทนะ ก็เดี๋ยวเราไปตัดกันเลยค่ะ
ไปมาก็
เหนื่อยนะคะ <laughs> ที่จริงก็ไม่อยากไปเลย แต่ว่าถ้าไม่ไปก็จะไม่ผ่านนะ บ่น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  <laughs> โอเค ได้พอดีเลยมาดูกัน นี่ อู้ ดูใส่ถุงซิปล็อกมาแล้วก็หมดแล้วบอแหวะเลย ถุงซิปล็อกใหญ่มากเลย เป็นลายคิตตี้นะคะ มีของแถมมาให้ด้วย เป็นสกูชี่แซนด์วิชนะคะ สโลว์มากเลยอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หอมด้วย โอเค แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเงินอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวพี่พาทูพี่พาหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ Creative Yogurt สองชิ้นมีสกูชี่ด้วย โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราส่งของให้นะคะ ไอ จี น้องเขาก็ตามนี้เลยนะคะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย